บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมะยัง ภควา พาราณ พาราณสิยัง วิหะระติ อิสิปะตะเนมิคะทาเย ตัตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวะเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุ กามะสุขัง ลิกานุโยโข หิโนคัมโม โปถุชชะนิโก อะนะลิโย อะตัตถะ อัตตัตถา อัตตถะเสน อัตตัตถะสันหิโต โยจายัง อัตตกิลัง อัตตกิละ มะถานุโยโค ทุกโข อะนะลิโย อะนันทะ สันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะภิ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะละนี ญาณกะ ละนี อุปสมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ สัมวัตสังวัตติ กะตะมา จะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตเน อภิสัมพุทธา จักขุกะละนี ญาณกะละนี อุปสา อุปสมายา อุปสมายา อุปสมายะ อิ อภิ ญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข สา ภิกขเว มัชฌิมา ปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะละนี ญาณกะละนี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ สังวัตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขะเวทุกขังอะละอริยสัจจัง ชาตะชาติปิทุกขา ชราปิทุกขามะระณัมปิทุกขัง โสกปาริเทวทุกขโท มะนุนัสสุปายาสาปิ ทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโค ทุกโขปิเยหิวิปโยโข วิปโยโคทุกโข ยัมปิฉังนะละภะติตัมปิทุกขังสังคิตเตนะ ปัญจุปทานะขันธาทุกขา อิทังโขปะนะ ภิกขะเวทุกขสมุ ทะโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภ วิกา นันทิราคะสหคตาตัตตละ ตัตตลาภินันทินีเสยทีนังเสยถีทังกามตัณหาภวันภวตัณหา วิภวตัณหาอิทังโขปะนะ ภิกขะเวทุกขนิโรโถ อริยสัจจังโยตัสสะ ตัสสาเยวะ ตัณหายะอเสสวิราคะ นิโรโถ จาโคปฏินิสัน ปฏินิสโคมุตติ อะ นาละโยอิทังโขปะนะ ภิกขเวทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเมวะอริโย อัตถังคิโก มะโขเสยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติ เมภิกขเวปุเพอะนะนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิ ญาณังอุทัง ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขังอริยสัจจังอริยะ อริยสัจจังปะริเย ยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จังขุจักขุอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยาปริยาตันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสูเตอะ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกข สมุทโยอริยสัจ จันติเม ภิกขเวปุพเพอนุอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจังจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัมพันติเม ภิกขเวปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจังจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปาหินันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโถ อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสูอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรโถอริยสัจจังสัจจิกาตัม สัสัจจิกาตัมพันติเม ภิกขเวปุพเพ อานะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาสัญจิกาตันติเมภิกขเวบุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันเจอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนะ นุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวบุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวบุพเพอนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุอ อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโก อุทปาทิ ยะวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุ จะ ตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวันตังทวาทะ สาการังยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหังภิกขเวสะ เทวโกโลเกสะ มาละเก สัพพมะเกสันสมานะ พรหมนิยาปชายะสเถวนุสสายะอนุตตรังสัม สัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจ จัญญาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจะตุสุอริยสัจเจสุอ เอวันติปาลิวันตัง ทวาทสาการังยะถาภูตัง ญาณ ทัสสนังสุวิสุทธัง อโหสิอะถาหังภิกขเวสเทวะเกโลเกสามาละเก สะพรัมมะเก สันสมะนะพรัมมะนิยาปะชายะสะเถวะมะนุสสายะอนุตตรัง สัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัจยาสิง ญาณัญจะ ปะนะเมทัสสนังอุทปาทิง อุทปาทิ อะกุมปาเมวิมุนติอะยะมันติมาชาตินัตถีทะนัตถิธานิ ปูปุนะภะโวติอะ อิทะมะโวจะภะคะวา อัตตมานาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวาภาสิตังอภินันทุงอิมัสสมิงอิมัสสอิ มัสมิจจะปะนะ เวยา กาละนัสสมิง พัญญมาเนอายสโต โก ทัญญสะวิละชะวิละชังวีตะมะ ลังธัมมะ จักขุอุทะปาทิยังกิจจิ สมุ ทะยะธัมมังสัพ พันตังนิโรธะ ธัมมันติ ปะ วัตเตติจะภะคะวา ปะวัตเตติจะภะคะวะตาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสันทมนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวะตาภาราณสียัง ภาราณสียังอิสิปะ ตะเนภิกขทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปะวัต ปะวันติ ปะวัตติปะวัตติตัง อัปปติวัตติยังสมะเนนะ วาพรามะเนนะวาเทเว นะวามาเลนะวาพรัมมุนาวะพรัมมุ นาวาเกนะจิ วาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธัง สุตวาจะตุมมหาราชิกา เทวาสัทธมนุสสาเวสุง จะ จาตุมมหาราชิกานังเทวานัง สัทธังสุตวา ตาวะติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวะติงสานังเท วานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสันทมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสันทังสุตวา นิมมาน ราตีนิมมานรตีเทวาสันทมนุสสาเวสุง นิมมานราตีนัง เทวานังสุทธังสุตวาปะละนิมมินตวา ปะละนิมมิตวส วัตตีเทวาสันทมนุสสาเวสุง ปะละนิมิตวสวัตตีนังเทวานังสุทธังสตุวาพรหมกายีกาเทวาสัมทมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปะเตอิสิปะตะเนภิกขทาเยอนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติ กังอัปปติวัตติยังสมเนนะวาพรหมเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพรมุ นาเวเกนะจิวาโลกันมินติอิติหะอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโธ อัพภุคัจฉิ อะยัญจะทะสะสะหิทะสะสะหันสิทะสะสะหันสีโลกาธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุ ละโหสิอติกัมเมวะเทวานัง เทวานุภาวังอะทะโขภะคะวา อุทานัง อุทาเนสิอัญญาสิวะโตโภกัน ทัตโย อัญญา สิ วตาโภโกทัญโยติอิติหิตัง อายัมมโตโกทัญญสะอาอัญญาโกทัญโยเตวะนามัง อโหสีติ จบบทที่หกนะครับ